เซเลอร์มูนตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเองโอ้โห
สำหรับน้อง ๆ ที่ใช้โทรศัพท์มือถือ สามารถกดติดตามพี่ไบค์ได้โดยการกดปุ่มนี้ และกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ ๆ ได้เลยครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะอยู่กับพี่ไบค์และน้อง
น้ำมัน
น้ำมนต์และน้องอินดี้นะครับ
อินดี้
วันนี้ เราจะมาทำอะไรกันเอ่ย รีวิวใช่ไหมวันนี้เราจะมารีวิวซองลุ้นจากเรื่อง
มินเนียน
ถูกต้องเรื่องมินเนียนนะนี่ตอนนี้เนี่ยเรื่องมินเนียนเนี่ยเขาเพิ่งเข้าโรงภาพยนตร์ภาคใหม่ล่าสุดหนูเข้าไปดูกันหรือยัง
ยัง
อ้าว ดูยังดูแล้วหนูดูแล้วเหรอ แต่หนูยังไม่ได้ดู สรุปดูยัง อ๋อดูภาคเก่าแต่ว่าอ่ะ ภาคใหม่ยังไม่ได้ดูใช่ไหมไม่เป็นไรวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวซองมินเนียนคือมีเยอะมากๆเลยนะครับตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยหนูอ่านภาษาอังกฤษออกไหม อ่านนั้นอ่านตาม Minion Challenge Card Game นะฮะเป็นนี่ Minion Challenge Card Game ซึ่งข้างในเนี่ยจะมีตัวน่าจะมีการ์ดเกมกับตัว figure ให้เลือกถึงกี่แบบเอ่ย กี่แบบ
32
ถูกต้อง32แบบนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาโยนแล้วให้น้อง น้ำมนต์จับ1แล้วก็น้องอินดี้จับ1แล้วเดี๋ยวเราจะแกะกันโอเคไหม พร้อมไหมเอ่ยคือมีเยอะมากอันนี้โชว์ก่อนว่ามีเยอะมากนี่ บังหน้าหนูๆเลย อ่ะใส่เข้ามาก่อนใครจะเริ่มก่อนไปยิงฉุบกัน ยิงฉุบ ใครเริ่มอินดี้เริ่มก่อนอ่ะโอเคพร้อมไหมเอ่ย เดี๋ยวพี่ไบค์จะโยนนะแล้วหนูจับ1อัน1 2 3
ได้ไหมได้นี้ไม่เป็นไร
น้องอินดี้ได้มาแล้ว1ซองแกะเลยนี่มาลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไรนะครับจาก32แบบ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเฮ้ยอะไรอะ ที่เท่าไหร่
ตัวที่เท่าไหร่ไหนมาพี่ ตัวที่25ใช่หรอไหนพี่ขอดูหน่อย ถูกต้องตัวที่25น่ารักมากเลย นี่เป็นมินเนียนโจรสลัดนะครับนี่ให้ดูแบบนี้ ข้างในนอกจากจะมีตัวตุ๊กตาแล้วเขามีอะไรให้อีกไหมเอ่ยหรือมีแค่ตุ๊กตาอย่างเดียว อะไรอ่ะ เป็นการ์ดเหรอคะไหนโชว์เพื่อนๆหน่อยเร็ว นี่เป็นการ์ดมินเนียนแบบนี้นะครับข้างในมีกี่ใบอ่ะ อุ้ยข้างในเหมือนมีหลายใบนะมาเดี๋ยวพี่แกะให้อนุถือตุ๊กตาก่อน
จึ๊บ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  ไหนอุ๊ยนี่ข้างในมีหลายใบ
ข้างในมีหลายใบนะครับนี่ เขาจะมีวิธีการเล่นเป็นภาษา อังกฤษนะฮะแต่เราก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน นี่มันก็จะมีแบบอ๋อคือการ์ดแต่ละอันนะก็จะมีแบบว่าวิธีการเล่นที่ไม่เหมือนกันบางอันเป็นสกัด เป็น Cutlass Capper เหมือนมีชื่อไม่เหมือนกันนะแต่ละอันมีทั้งหมด5ใบนะครับมีทั้งหมดมา5ใบอ่ะ ของน้องอินดี้ได้ตัวโจรสลัดตัวที่25จาก32ตัวเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องน้ำมนต์จะได้ตัวที่เท่าไหร่ พร้อมไหมเอ่ย อ่ะพร้อมนะ1 2 3
ได้มากี่ซอง สองซองเลือกมาหนึ่งซอง
อันไหนดีเอ่ยอันนี้นะอ่ะโอเคหนูฉีกเลย มันชนแล้วนะหรือจะเอาอันนี้ อันนี้โอเค <laughs> ฉีกเลยฉีกเลยฉีกเลย ได้ตัวที่ เท่าไหร่อ่ะ ได้ตัวที่
เป็นที่
อุ้ยน่ารัก
28
ใช่เหรอ ใช่เหรอ เดี๋ยวช่วยดู ใช่แล้วคือหนูรู้ไหมตัวนี้ชื่ออะไร นี่ให้เพื่อนๆดูก่อน
สจวต
ไม่ใช่ อีกทีให้ถ่ายอีกทีนึง มีสองตามีสองตาสจวตมีตาเดียวหรือเปล่าสจวตมีตาเดียว หาให้ทายเร็วๆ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 ตัวอะไรเนี่ยอุ้มหมีด้วยอุ้มหมีด้วย เป็นตัวที่ใครๆหลายๆคนชอบมากๆเลยตัวอุ้มหมีอ่ะ บ๊อบ บ๊อบนี่เป็นตัวบ๊อบนะตัวนี้น่ารักมากเลยอุ้มหมีด้วยอุ้มหมีตัวเล็กๆนะคะเป็นตัวที่เท่าไหร่เอ่ยตัวเลข
28
28ว้าวหล่นมีการ์ดมาด้วยนะครับนี่การ์ดก็จะเป็นรูปโคซี่บ๊อบนะฮะมีชื่อด้วยข้างในก็น่าจะมี5ใบเหมือนกันเดี๋ยวไปแกะให้ดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนี่ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ นี่อันนี้การ์ด5ใบนะคะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นบ๊อบใส่ชุด เหมือนชุดหน้าหนาวเนาะ ชุดหน้าหนาวนะแบบนี้นะครับ แน่ จริงๆเนี่ยจะมีอีกเมื่อกี้บอกมีทั้งหมดกี่แบบนะคะ32 แบบนะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะอยากจะมาลุ้นก็มาลุ้นได้ที่ไหนเอ่ย
32 ร้านโพนี่ PNTHSHOPs
อยู่ที่ไหนร้าน PONYTHSHOPs อยู่ที่ไหนคะ
พันทิพย์งามวงวา
โอ้โหถูกต้องแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย น้องอินดี้กับน้องน้ำมนต์เนี่ยมีร้านขายของเล่นด้วยใช่ไหม อยู่ร้านอยู่ที่ไหนคะ
โบเบรังสิต
โบเบ้รังสิตอยู่ชั้นไหนเอ่ย
ชั้น 2
ชั้น2ชื่อร้านว่า
ริโอมารุ
ริโอมารุมีอะไรขายบ้างอะ
ของเล่นเซนเซย่า
ของเล่นเซนเซย่าหนูเล่นหรือเปล่าหรือคุณพ่อเล่น
ไม่ได้เล่น คุณพ่อขาย
อ๋อคุณพ่อขายแล้วคุณพ่อเล่นด้วยไหม
ไม่
อ้าวไม่เล่นหรอหรือมีสะสมไหมมีสะสมบ้างไหม อ๋อมีบ้างใช่ไหมคะนี่แล้ววันนี้เนี่ยน้องน้ำมนต์แต่งตัวมาเป็นอะไรเอ่ย
เซเลอร์มูน
น่าไหนแปลงร่างให้พี่ดูหน่อย งั้นพี่ไบค์พากย์แล้วหนูทำท่าได้ไหม พี่ไบค์ปิดปากแล้วพี่ไบค์พากย์นะ1 2 3มนต์แห่งผลึกแสงจ้า จงสำแดงฤทธาณบัดนี้
ท่าไม่เป็นไม่เห็นท่า
อ้าวเหรอแต่ก็อย่างนี้ท่านี้ได้อยู่นะ ท่านี้ได้อยู่อ่ะแล้ววันนี้อินดี้ใส่เสื้อลายอะไรเอ่ย
โอ้นี่
นะม้าโพนี่นี่มาครบเลยนะเนี่ยพี่ไบร์ทชอบทั้งโพนี่ชอบทั้ง
เซเลอร์มูน
เซเลอร์มูนเลยนะครับโอเค
เห็นในคลิปว่ารีวิวเซเลอร์มูนด้วย
ใช่เพราะว่าพี่ไบร์ทชอบเซเลอร์มูนแล้วก็ชอบโพนี่ด้วย วันนี้เราจะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับยังไงก็ถ้าเกิดชอบน้อง อินดี้แล้วก็น้องน้ำมนต์นะฮะก็อย่าลืมก
ไลค์
ดแชร์แล้วก็กด
subscribe
ให้ด้วยนะครับโอเควันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ก่อนจากกันอ่ะอันนี้ช่วยให้เลย อ้าวผมหายไปแล้วเหรอ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย